โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่ผม จักรพรรดิแห่งสายหมอกกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำเซตไอเทมรูนพลังแฝงของ Keera นะครับ ใน patch ปัจจุบันให้ทุกคนได้รับชมกันนะ Keera นะครับ สักครู่นะครับ โอเค Keera assassin ครับ Keera ก็เป็นหนึ่งตัวที่เป็น assassin ที่โหดมากครับใน patch นี้เนาะ patch ปัจจุบันที่ ป่าเขานิยมเล่นเป็น mage แอสสาย burst นะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดอะไรประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอเค ไปดูเซตไอเทม Keera กันนะครับ สักครู่เนาะ เดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนดูไม่ทันอะไรพวกนี้ นะครับ เราจะไล่ไปทีละชิ้นนะครับ สักครู่นะครับ โอเค ชิ้นแรกครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ Keera เป็นตัวเวทเนาะ ก็จะออกเป็นรองเท้าเวทครับ รองเท้าเวทนะครับ ก็ เป็นรองเท้าเวทก็จะเป็นเจาะเกาะเวทนะครับ ขึ้นมานะครับ เจาะเกาะเวท นะครับ เจาะเกาะเวทเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น ทางด้านของ ดาบที่ไวครับ โอเค ดาบแซดนั่นเองครับ เอาดาบแซดมาแล้ว เราก็ต้องเร่งพลังเวทนะครับ ก็จะเป็นมงกุฎ มงกุฎเสร็จแล้วครับ ผมจะเอามา ก็จะเป็นดาบขีครับ ขีเหลือง นะสำหรับ Keera ผมจะเล่นเป็นขีเหลือง ก็จะเป็นรองเท้าเวทนะครับ แล้วก็จะเป็นดาบแซดมงกุฎขีเหลืองครับ หรือคีเซนติที่เราเลือกกันแบบตีปลากันเลยครับ แล้วก็ ชิ้นที่5นะครับ ต้องดูตามเกมไปนะครับ ว่าเราเจอตัวอะไรครับ ถ้าเราเจอตัวหนาก็ออก เจาะเกาะเวทครับขนนก นะ ถ้าเราเจอตัวบางก็ สายเบิร์ดนะครับ โอเค แต่ว่าผมจะไม่ออกอย่างนั้นนะครับ ผมออกกลัวติ้มหน่อยๆครับ ผมติ้มหน่อยๆนะแล้วก็จะมาดูมองละ ฟอสการ์ดครับ ครับ โอเค ฟอสการ์ดเนาะ โอเค ฟอสการ์ดเสร็จแล้ว เราจะขึ้นเป็น Blade of Infinity นะครับ เอาหรือว่าเกาะเกิดที่เราใช้เรียกกันนะครับ ทวนอีกทีเนาะ ก็จะเป็น รองเท้าเวท ดาบแซด มงกุฎ คีเซนติ แล้วก็จะเป็น ทางด้านของแหวนนะครับ แหวนสีฟ้านะครับ โอเค นะครับ แล้วก็จะเป็น Blade of Infinity ก็เป็นประมาณนี้เลยสำหรับ ตอนนี้ แล้วแต่ทุกคนจะไปปรับเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเจาะเกราะ เวทก็ได้ ขนนกก็ได้ หลังจากดาบคีขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นขนนกก็ได้ หรือจะขึ้นสายเวทล้วนก็ได้ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปประยุกต์ใช้นะครับ โอเค เรามาดูที่พลังแฝงกันเลยนะครับ พลังแฝงผมจะใช้เป็นเจาะเกราะ เจาะเกราะสำหรับ Keera นะครับ เจาะเกราะ อันนี้ก็เจาะเกราะ แล้วเอาเป็นโล่ไปนะครับ ผมเอาเป็นพลังแฝงโล่ไป โอเค พลังแฝงโล่ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น สีแดงเลยครับ เอาเป็นเผาไปนะครับ แล้วก็การสลิงเกอร์นะครับ เอาไป พอดีผมไม่ได้เอาไปเป็นล้างสถานะครับ หรือใครจะไปปรับเปลี่ยน พลังแฝงเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนจะปรับเปลี่ยน ผมไม่ได้ ฟิกว่าทุกคนต้องใช้สายนี้นะครับ ใช้สายไหนก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย โอเคสำหรับรูนครับ รูนผมก็จะใช้เป็นสีแดง 5 นะครับ แล้วก็ สีม่วง 5 เม็ด แล้วก็สีเขียว 5 เม็ด ก็จะเป็น เลสปีริตสเตนครับ โอเค ผมจะใส่รูนคิแซมมาหน่อยๆนะ แล้วก็ความเร็วโจมตีครับ สีม่วง แล้วก็ใส่เป็นรูน เวทมานะครับ ก็จะได้เป็นความเร็วโจมตี 14% นะครับ แล้วก็ พลังเวทบวก 48% นะครับ อัตราคริ 16 เจาะเกราะเวทนะครับ อยู่ที่ 64% ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับ Keera ของผมทั้งหมดที่ผมเล่นอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะ โอเคครับ ก็ เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับรูนไอเทมพลังแฝงสำหรับ Keera นะครับ ก็ Keera เอาไปปรับเปลี่ยนเล่นได้หลายสายนะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ อันนี้ไม่ขาดศรัทธาของท่านผู้ชมอยู่แล้ว นะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือเป็นประโยชน์ให้สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีครับ